สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ story โลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นประเด็นต่อเนื่องครับจากหลังเกมแดงเดือดนะครับก็ขออนุญาตคุยต่ออีกสักวันนึงแล้วกันเนาะนะฮะเพราะว่าอ่ามันมีจุดที่ถูกพูดถึงเนี่ยเยอะมากครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ผลงานในแดนกลางนะฮะนัดที่แล้วเนี่ยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคล็อปใช้เฮนโดใช้มิลเนอร์ใช้เอลเลียตใช่ไหมฮะลงเล่นตัวจริงแล้วก็มีฟาบินโยลงมามีคาวันโยลงมาในช่วงท้ายๆนะ ก็ต้องยอมรับครับว่า มันไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับทุกอย่างมันดำดิ่งหมดเลยครับมันสู้เขาไม่ได้ใจไม่ได้หรือการ control การควบคุมทุกอย่างออกบอลทุกอย่างมันดู มันดูไม่ได้เลยนะครับ พอจบเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่คาดการณ์กันได้ครับว่ามันก็จะต้องมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาครับว่า เอาละครับเหลืออีกประมาณไม่กี่วันนี้ตลาดใกล้ปิดแล้วลิเวอร์พูลจะซื้อหรือเปล่าจะมีกองกลางตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่าแล้วถ้าซื้อจะเป็นใครบ้างกระแสข่าวมันก็เริ่มมา ผมก็เลยมานั่งนึกถึงโอกาสและความเป็นไปได้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมัน มันมีแนวโน้ม ไปในทางทิศไหนก่อน หรือหรือช้อยไหนที่มันมันน่าสนใจที่สุด ถ้าให้เริ่มเนี่ยโอเคครับ ลิเวอร์พูลเริ่มต้นในช่วง pre-season เนี่ย ทุกอย่างยังครบองค์ประชุมอยู่โอ้ กองกลางเยอะนะครับฟาบินโยเฮนโดเจสมิลเนอร์เอลเลียต จิอาโกเกตาออกเลชมเลนโจนส์คาวานโย นับรวมด้วยก็ได้ครับแปดคนเก้าคน แต่พอมันเริ่ม เริ่มค่อยๆเข้มข้นไปเรื่อยครับ ออกเลชมเลนแตกไปก่อนเลยครับตุ้ม ตึงปืดเลยที่สิงคโปร์นะครับในเกมที่เจอกับพาเลสใน ในแมตช์อุ่นเครื่องนั่นแหละครับ แล้วมันก็ค่อยๆทยอย ได้รับรู้ข่าวสารมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงคิวของทั้งจิอาโกกันตาร่าเคอร์ติสโจน นะครับ แล้วก็นาบีเกตาที่เจ็บแล้วเจ็บอีกล่าสุดเนี่ย ในเกมเจอพาเลสนะครับในพรีเมียร์ลีกนะฮะมีชื่อสำรองครับแต่เกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีชื่อเลยครับ คล็อปบอกว่าเจ็บครับสีหน้าแววตาของการให้สัมภาษณ์คือประมาณแบบ มันบ้ามากมัน crazy มากคือแบบ ทำไมมันต้องมาเจ็บแบบนี้อยู่เรื่อยๆวะ อารมณ์ถ้ามันให้คาดการณ์คือมัน อาจจะนะครับ ผมเชื่อว่าอาจจะ คล็อปอาจจะรู้สึกแบบอืม ถ้าเป็นภาษาง่ายๆคือมันระอาแล้วครับมันเอือมระอากับอาการบาดเจ็บของเกต้าแล้วมันมันมาบ่อยจน คือพยายามให้ความมั่นใจครับ ทุกอย่างยังอยู่ในแผนงานกำลังมีข่าวว่าจะต่อสัญญา แม้ว่าตัวนักเตะอาจจะร่ำๆว่าอยากลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากกว่าอะไรประมาณนั้นแต่ทุกคนก็รู้ครับว่าตัวปัญหาเนี่ย มันอยู่ที่ตัวของนักเตะครับคือถ้าคุณฟิตเต็มร้อยเนี่ย โอกาสที่จะได้ลงเล่นสม่ำเสมอ มันก็จะตามมาเองแต่ตรงนี้สภาพร่างกายมันไม่ฟิตครับอะไรนิดอะไรหน่อยก็เจ็บ และเมื่อประกอบกับผลงานที่มันเกิดขึ้นเท่ากับว่าณตรงนี้ครับกองกลางของลิเวอร์พูล สถานการณ์คืออันนี้อ้างอิงจากทาง โก ดอท คอม นะของ Neil Jones นะครับก็นักข่าวสายลิเวอร์พูลเหมือนกัน เกต้าเนี่ย ประเมินอยู่ครับคือรายละเอียดเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าเจ็บในส่วนไหนแล้วต้องพักนานเท่าไหร่ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่คาดว่าน่าจะหนักเอาการอยู่ เจโก้กาตาร่า hamstring ครับอันนี้เราทราบกัน ประมาณกลางเดือนกันยายนครับน่าจะได้กลับมา แต่กลับมาแล้วทันได้ใช้งานเลยไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับเคอร์ติสโจนครับที่วางไว้ว่าน่าจะ comeback ในช่วงกลางกันยา ซึ่งหมายความว่าน่าจะไล่ๆกับในช่วงของรอบแบ่งกลุ่มในแชมเปี้ยนส์ลีกจะเริ่มลงแข่งขันแล้ว ส่วนออกเลชเชมเบอร์เลนเนี่ยนานกว่านั้นครับไม่มีใคร สามารถไปปักหมุดได้ว่าจะ comeback วันไหนแต่ว่านานกว่ากลางกันยาแน่ๆถ้าพูดกันตรงๆก็คือ ความหวังอยู่ที่แค่เจโก้กับโจนส์ครับที่มีโอกาสจะได้ comeback กลับมา ในช่วงกลางกันยายนนี้ ซึ่งมันก็โปรแกรมจะเข้มข้นไปเรื่อยๆครับอย่าลืมว่าต้องมีช่วงพักเบรก ให้กับฟุตบอลโลก ในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะเวลาจากนี้ครับ ไปถึง ก่อนปิดเบรก พักฟุตบอลโลกเนี่ย ลิเวอร์พูลจะสร้างโมเมนตัมกลับมาให้กับแดนกลางได้ดีขนาดไหน ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหามันมันไม่ได้เกิดขึ้นจากคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับหมายถึงว่าปัญหาเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่ามีตัวบาดเจ็บเยอะหรอกครับแต่มันเกิดขึ้นเพราะว่า กลุ่มคนที่เหลืออยู่เนี่ยผลงานมันมันไม่ดีพอ ทั้งๆที่คาดว่ามันน่าจะดีพอ คุณมีฟาบินโญคุณมีเฮเดสันคุณมีเจมส์มิลเนอร์ คุณมีฮาวิเอลเลียต เอาแค่สี่คนนี้ก็ได้ครับซึ่งมันสามารถลงเล่นได้ในเกมระดับสูงแน่ๆแต่ออกมาแล้วเอไม่ได้ ถ้าเรามองชุดที่ดีที่สุดฟาบินโญเฮนโดเจอาโก เราจะเห็นการการ ผสมผสานที่มันค่อนข้างจะลงตัว ฟาบินโญครับเชิงรับประทะแย่งบอลออกบอลดี มีอย่างที่มิดฟิลด์เบอร์หกควรต้องมี เจอาโก้ครับเทคนิคทักษะชั้นเชิงวิสัยทัศน์ในการออกบอลสามารถปรับจังหวะได้แล้วช่วงปีสองปีแรกยังกะผิดกะถูกใบเหลืองเยอะ แต่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยดีขึ้นครับประกอบกับตัวเองเนี่ยทักษะส่วนตัวดีอยู่แล้วครับ ออกบอลแต่ละครั้งมันสร้างความได้เปรียบให้กับทีม เฮนโดครับพละกำลังสภาวะความเป็นผู้นำ องค์ประกอบในการความขยันที่สามารถวิ่งไล่ล่า สร้างแรงกระตุ้นให้กับเพื่อนได้ มันมีทั้งแบบทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้ง ทั้งไม้อ่อนไม้แข็ง เพียงแต่ว่าพอ ขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยสมดุลมันหายครับอ่ะพอติโก้ไม่อยู่ปุ๊บ ทางนี้จะเป็นเจมส์มิลเนอร์ลงมาก็ยังไม่เพียงพอครับไอ้ครั้นจะเปลี่ยนเฮนโดกับฟาบินโญเลือกเอาคนใดคนหนึ่งแล้วส่งเอเลียตลงมาก็ควบคุมกันไม่ได้มันเลยจึงเกิดเกิดผลงานที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับตลอดสามนัดแรก ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าตรงกลางเป็นเป็นจุดยุทธศาสตร์ครับ ถ้ามันถ้ามันทำได้ดีส่วนอื่นมันจะ มันจะดีได้ตามอัตโนมัติครับเพราะคุณครอบครองบริเวณที่พื้นที่มันใหญ่ที่สุดของสนามไว้ได้แต่พอไม่ได้ก็ต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเองซึ่งในแต่ละเกมเราก็เห็นแล้วครับว่า มันไม่ work มันไม่เป็นผล เพราะฉะนั้น มันก็กลับมาที่เรื่องของการแก้ไขต่อครับว่า แล้วยังไงต่อครับ ซื้อไหมครับ ก่อนเกมครับเยนคล็อปให้สัมภาษณ์ ความพร้อมเนี่ย นักข่าวหลายคนก็ถามเรื่องนี้ครับคล็อปก็ตอบชัดเจนครับว่าเรา เราต้องทำงานร่วมกับ งบประมาณที่ที่สโมสร มอบมาให้ให้ดีที่สุด เขาไม่ใช่คนที่จะสามารถ ไปตอบคำถามได้คนเดียว ในเรื่องนี้ว่าจะซื้อได้ไหมหรือไม่ได้ แต่ถ้ามองจากแผนผังในการทำงานนะครับ เยอร์เกนคล็อปถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือจะขายใคร ทุกอย่างจะเกิดขึ้นและเคาะกันอยู่ด้วยคณะกรรมการการซื้อขายส่วนหนึ่งครับก็คือทีมงานนั่นแหละฝ่ายข้อมูลฝ่ายแมวมองฝ่ายสถิติฝ่ายสภาพความฟิตหรืออะไรต่างๆ ประมวลกัน ถ้า work ถ้าเคาะแล้วเอาคล็อปก็จะคุยกับ ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคต่อครับซึ่งปัจจุบันก็คือจูเลียนวอร์ดได้ไหมงบประมาณเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นจูเลียนวอร์ดก็คุยกับไมค์กอรันอีกทีครับในฐานะของการเป็นประธานใหญ่ของ เอฟ เอส จี ครับ เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปว่า งบประมาณตรงนี้เราสามารถจัดสรรกันได้ลงตัวหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในเรื่องของการคัดสรรเนี่ย เยอร์เกนคล็อปมีส่วนผมว่าเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในการเลือกนะฮะในการเคาะว่าว่าเอาหรือไม่เอา ซื้อหรือไม่ซื้ออะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาเดากันใจครับว่าแล้วคล็อปคิดอะไรอยู่ ผมเชื่อว่าหนึ่งอย่างที่เราสามารถจับจุดได้ก็คือเรื่องของการบาดเจ็บของเกต้าครับ ว่าคล็อปรู้สึกแบบอืม อย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันทำไมวะทำไมมันมาอีกแล้ววะ มันสม่ำเสมอในการเจ็บเหลือเกินอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็เป็นไปได้ครับ เพราะถ้าเรามองถึงหน้าตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าถ้าไม่ซื้อนะ ถ้าไม่เสริมใครเนี่ย หนทางที่มันแก้ไขคืออะไร ผมกำลังมองว่าจิ๊กซอว์ที่มันน่าสนใจก็คือฟาบิโอคาวันโยครับ ในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงมาแล้ว เออมันยังมีความเป็นเตียโก้อยู่บ้างอ่ะ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ แดนกลางของลิเวอร์พูลต้องการครับ ความหลากหลายความสร้างสรรค์ไอเดียในการเชื่อมเกมจากกลางขึ้นไปหน้า โดยที่มีพละกำลังหรือความขยันการช่วยเหลือของเฮนโดของฟาบินโยยังคงอยู่นะครับ ฟาบินโยปักแล้วมีเอลเลียตกับคาวันโยเลยไหมล่ะอ่ะเด็กทั้งความขยันทั้ง sense ในเกมรุก box to box ได้ มีไอเดียในการสร้างสรรค์ได้ แล้วก็ใช้พี่ใหญ่อย่างฟาบินโยเนี่ยคอยปัดกวาดอันนั้นคือ choice ครับ ซึ่งตำแหน่งของฟาบินโยเนี่ยมันก็จะสามารถสลับหมุนเวียนกับจอร์แดน เฮนเดอร์สันได้ด้วย เฮนโดก็ปักได้ครับ แล้วก็ใช้พลังหนุ่มในการขับเคลื่อนขึ้นไป เสี่ยงไหมเสี่ยงแน่นอนครับเสี่ยงแน่นอน ซึ่งเราฐานะ การเป็นกองเชียร์นะครับ อยู่ตรงเนี้ย เราก็แค่อยากเห็นเราก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยเสี่ยงไปเลยอะไรประมาณนั้น แต่ในมุมมองของของ ของโค้ชของเยนคล็อปเนี่ย ความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยมันต้องมีการคิดถึงเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆว่าทำแล้ว มันต้องประเมินความเสี่ยงให้ได้ครับว่าทำแล้วมันมันมากหรือน้อยขนาดไหนมันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยขนาดไหน ซึ่งก็แค่แค่เป็น choice เฉย ผมพยายามมองในมุมที่ถ้าเกิดไม่ซื้อนะ ไอ้ครั้นจะไปรอให้เจียโก้กับโจนส์กลับมาเนี่ยมันก็ต้องประเมินเหมือนกันว่ากลับมาแล้วทำได้เลยหรือเปล่า หรือคล็อปมั่นใจว่า กลุ่มที่มีอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันจะสามารถผลักดันขึ้นไปได้ โดยมีนี่แหละครับ เอเลียตกับคาวันโยเนี่ย เป็นสองตัวความหวังในวัยหนุ่มในพลังหนุ่มที่เป็น box to box ที่มีเชิงมี sense ในเกมรุกได้ด้วย แล้วก็ใช้ตัวเก่าเนี่ยคอยปัดกวาด แต่อีกมุมหนึ่งเราก็รู้สึกกังวลครับว่า จากที่มันเห็นมาเนี่ยมันยากที่จะทำให้แบบปึ้งโอเคเฮ้ยกลับมาเล่นดีมีความมั่นใจโดยทันทีโอเคครับนัดต่อไปเจอบอร์นมัธเนี่ย มันมีโอกาสสูงอยู่แล้วครับแต่ก็ไม่อยากจะคิดว่า <laughs> ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้อีกล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อ กองกลางยังยังสร้างผลงานยังไม่ดีอีกล่ะ มันจะทำยังไงต่อ แล้วถึงตรงนั้นเนี่ยเวลาในการเลือกเนี่ย มันน้อยแล้วนะ คุณจะไม่มีเวลามาพิถีพิถันในการคัดสรรหรือในการเคาะหรือเรื่องของนักเตะใหม่เลยนะ ทั้งหมดอยู่ในความเสี่ยงหมดเลยครับ ซึ่งผมรู้ว่าแฟนบอลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกันครับอยากให้เสริมเข้ามา มันก็มีหลายๆชื่อโผล่เข้ามาครับอ่ะโอเคครับยูริเตลมันของเลสเตอร์พร้อมอยู่แล้วครับเหมือนกับทางเอเจนต์เนี่ยพร้อมที่จะพยายามยังไงก็ได้ครับให้เตลมันนั้นย้ายทีม อาร์เซนอลก็แล้วเงียบไปอ้าวเฮ้ยตอนนี้ลิเวอร์พูลมีข่าวจะได้องค์การตัวใหม่เหรอโอ้โหเอเจนต์มาเลยครับ พร้อมพร้อมพูดคุยพร้อมเจรจาพร้อมย้ายอยู่แล้ว เพราะเตลมันแสดงชัดเจนว่าจะไม่ต่อสัญญากับเลสเตอร์ซึ่งมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม อยากย้าย หรือในเคสของเกต้าอ่ามันก็มีการผูกโยงไปที่ดอร์ทมุนด์ครับว่าดอร์ทมุนด์สนใจนะครับคราวนี้มันก็จับแพ้ชนแกะกันไปครับ จูดเบลลิงแฮมลิเวอร์พูลก็อยากได้ไม่ใช่เหรอเป็นไปได้ไหมล่ะที่มันจะเกิดขึ้นในดีลนี้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ ฝ่ายวิเคราะห์ของ ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นบอกว่ายากครับดอร์ทมุนด์สนใจเกต้าก็จริงครับแต่มันไม่ได้รวมถึงในกรณีที่ จะสามารถปล่อยตัวจูดเบลลิงแฮมไปได้ครับ เพราะเบลลิงแฮมยังเป็นจุดศูนย์กลางของทีมอยู่ณตอนนี้ การปล่อยออกจากทีมตอนนี้มันอาจจะอาจจะเป๋ไปเลยก็ได้ครับ ซึ่งซีซั่นหน้าค่อยว่ากัน เพราะซีซั่นหน้าเนี่ย ทั้งเกต้าและออกเลดชมเลนกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลนะฮะ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองคนอาจจะอยู่ในช่วง การคัดสรรว่าจะออกไปยังไงครับจะถูกปล่อยตัวขายไปหรือจะ รอให้หมดสัญญาก่อน ถ้ามองในมุมนี้ มันก็อาจจะมีแสงสว่างเล็กๆครับนั่นหมายความว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแดนกลางแน่ๆครับเพราะถ้าคุณต่อสัญญากับออกเลดชมเบเลนหรือต่อสัญญากับเกต้าโดยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะที่เต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บแล้วต่อให้หายเจ็บกลับมาก็ไม่รู้ว่าจะเจ็บอีกเมื่อไหร่หรือผลงานจะสม่ำเสมอได้มากน้อยขนาดไหน หลายคนค่อนข้างจะ เชื่อครับว่าลิเวอร์พูลจะไม่ต่อสัญญากับสองคนนี้ แล้วจะสร้าง แผนกองกลาง ขุมกำลังชุดใหม่ขึ้นมา โดยใช้โควต้าตรงนี้แหละครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยถูกมองว่าวางเป้าหมายไว้ที่จูดเบลลิงแฮมแน่ๆหนึ่งคน แต่ในหนึ่งคนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายในซัมเมอร์นี้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ คราวนี้ต้องรอลุ้นครับ ขึ้นอยู่กับคล็อปประเมินสถานการณ์แล้ว ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาคือคนที่จะต้องตัดสินใจครับเขาคนที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมด ต่อให้อาจจะมีการพูดถึงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณหรือต่างๆนานาอันนั้นคือเรื่องหลังบ้าน ที่คุณต้องบริหารจัดการให้ได้ เพราะถ้าคุณบอกว่า งบประมาณหมดแล้วครับ คำถามตามมาคืออะไรเฮ้ยขายออกไปเยอะทำไมไม่มีล่ะเฮ้ยเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปทำไมถึงไม่ support เลยล่ะมันจะวนกลับมาเรื่องเดิมครับเพราะวิธีการทำงานของ คนที่ทำงานหลังบ้านฝ่ายบริหารจริงๆกับคนที่อยู่หน้าบ้านนั่นคือเยนคล็อปลงสนามไปกับคนที่เป็นกองเชียร์ที่คอยเชียร์คอยสนับสนุนอยากได้อยากมีคนนั้นอยากมีคนนั้น ความคิดคนละเรื่องเลยครับ ยืนอยู่คนละจุด มองคนละมุม ไทยสรุปง่ายๆก็คือสถานการณ์มันสุ่มเสี่ยงมากครับกับการที่จะใช้กองกลางที่มีอยู่ณตอนนี้ ฟาบินโญเฮนโดมิลเนอร์เอลเลียตคาวันโย จำนวนพอครับแต่ศักยภาพ ยังไม่แน่ใจ เพราะสามเกมที่ผ่านมามันเห็นแล้ว ไอ้ครั้นจะรอเจียโก้กับโจนส์นะฮะกลับมาสักกลางเดือนกันยาเนี่ยลองนับดูว่าจากเนี้ยถึงกลางเดือนกันยาหรือกว่าที่โจนส์กับเจียโก้จะฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยเนี่ยลิเวอร์พูลต้องเสี่ยงอีกมากขนาดไหนเพราะสามเกมแรกยังไม่ชนะเลย ถ้าคุณปล่อยไปแบบนี้ แล้วยัง comeback ยังกลับมาไม่ได้ยังหาจุดเปลี่ยนไม่ได้ มันจะขยับไปเป็นสี่นัดห้านัดหกนัด แล้วพร้อมกับแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วครับความเข้มข้นตรงนั้นทำยังไง นั่นคือสิ่งที่คล็อปต้องคิดครับ ถ้ายังเชื่อว่าเฮ้ยเอาอยู่ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องลุ้นกันต่อครับ ถ้าให้ลุ้นเนี่ยผมเชียร์ให้เอาเลยเอเลียดคาวันโย ฟาบินโยเฮนโดเลือกเอาสักคนหนึ่งเจมส์มิลเนอร์อาจจะ อาจจะเบาๆลงหน่อยครับรอช่วยเหลือน้องๆข้างสนามถ้ามันจะต้องเป็นแบบนั้น แต่ถ้าอีกมุมนึงถ้าเข้ามาเสริมล่ะ มันก็ควรจะต้องเป็นไปได้เพราะว่าในกลุ่มที่เตรียมย้ายออกเนี่ยอย่างเกต้าอย่างอองเลชมเบเลนเนี่ย มันควรจะต้อง วางแผนล่วงหน้าได้แล้ว ซึ่งคล็อปเป็นคนที่วางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วครับ ผมเชื่อว่ามีชื่ออยู่ใน list ในความสนใจของเขาเนี่ยสำหรับตำแหน่งกองกลางนะฮะ box to box เนี่ยเยอะอยู่แล้วครับ แต่มันถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า มันมีความเหมาะสมหรือเปล่า ทั้งเรื่องโอกาสเป็นไม่ได้ทั้งเรื่องงบประมาณคือทุกอย่างเนี่ย มันพันตัวกันหมดเลย เพราะฉะนั้น ต้องรอครับ รอว่าการตัดสินใจจะออกมาเป็นแบบไหน สิ่งเดียวที่ผมหวังก็คือ สิ่งเดียวเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีการซื้อหรือไม่ซื้อหรือคนที่มีอยู่มันจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างไร แต่สิ่งเดียวที่เราคาดหวังครับที่ผมพยายามหวังก็คือขอให้การตัดสินใจของเยอร์เก้น คล็อป หลังจากนี้นะ ขอให้ถูกต้องครับ ถ้าคุณจะซื้อก็ขอให้ซื้อให้มันถูกที่ถูกคนนะเข้ามาแล้วสร้าง Impact ได้เลยแต่ถ้าไม่ซื้อก็ขอให้ชุดที่มีอยู่เนี่ย ลุกขึ้นมา ผลักดันตัวเองขึ้นมาแล้วพิสูจน์ตัวเองให้ได้ในการ สร้าง Impact อะไรต่างๆให้ทีมนั้นกลับมามีผลงานให้ดีขึ้นให้ได้ แค่นั้นครับ ขอให้ตัดสินใจถูกต้องแล้วกันครับ อ้าวแฟนๆลิเวอร์พูลครับขออีกหนึ่งวันนะสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับอยากให้ซื้อไหมหรือไม่อยากให้ซื้อหรือถ้าซื้ออยากได้คนไหนครับสำหรับกองกลางใน Box to Box ตรงนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามกดใจทุกเว้นเหมือนเช่นเคยนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ก็น่าจะเป็นหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ